สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะมารีวิวออนไลน์ภาษาไทยชั้นป หนึ่ง นะคะ มาดูกันว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาเด็กๆได้เรียนรู้อะไร แล้วก็มีสามอย่างที่ประทับใจทั้งคุณครูและเด็กๆไปดูกันเลยค่ะสามเรื่องที่ประทับใจในการเรียนรู้ออนไลน์นะคะ เรื่องแรกเลยก็คือการอ่าน อ่านคำจากสระต่างๆที่เด็กๆได้เรียนรู้มาแล้วค่ะ
อีกาบินไปในนา ตาจือมีฝีมือ ตาโรตี ฟารีดาทำโรตี ตาโอโต ตาโต ชาลีทำตาโตดู โรตี กอโอโก อาโกโมโหชาลี ชาลีมาปักรักอาโก อาโก อาโกดูฟารีดาทำโรตี
การอ่านก็จะมีการอ่านคำจากสระที่เด็กๆได้เรียนรู้มาแล้วนะคะ และก็เป็นการอ่านร่วมกันในชั้นเรียนค่ะ ต่อไปเรื่องที่สองนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการเขียนค่ะ ไปดูเลยค่ะในการเรียนรู้เรื่องประโยคสามส่วนนะคะ ก็สามารถนำไปพัฒนาการเขียนของเด็กๆได้ค่ะ เพราะว่าในส่วนของประโยคสามส่วนก็จะมีประธานกริยากรรมนะคะ เพื่อให้เด็กๆรู้ว่าใครทำอะไรที่ไหน เด็กๆก็จะสามารถเขียนถ่ายทอดความรู้สึกความคิดของตนเองได้ในต่อไปค่ะ
ประโยคสามส่วน ก็จะติดคำว่าแม่รักฉันนะครับ ข้อสองเด็กทำการบ้าน ลูกกินข้าว
พ่อสอนเด็กเหมือนกับพ่อสอนผม
ฉันกินกุ้ง แม่กินข้าว ครูสอนการบ้าน แม่ไปทำงาน เด็กกินข้าว งาน ครูสอนเด็ก ฉันทำการบ้าน เพื่อนกินข้าว ขอบคุณครับ แม่รักลูก แค่นี้เลยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ค่ะ เรื่องที่สามนะคะ ที่คุณครูจะมารีวิวชื่นชมนะคะ ก็คือการตรวจผลงานของเด็กๆนะคะ แล้วก็การรวบรวมผลงานของเด็กๆลงไปในสมุดที่เรียกว่า Interactive Notebook ค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้วิชาภาษาไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอ ผ่าน PowerPoint หรือว่าผ่านกิจกรรมเกมการเรียนรู้ต่างๆนะคะ ใน Google Meet เด็กๆก็จะมีการส่งงานไปที่ Google Classroom นะคะ เมื่อส่งงานไปที่ Google Classroom พี่ขวัญก็จะมีการตรวจงานแล้วก็คอมเมนต์กลับไปนะคะ สิ่งไหนที่ดี สิ่งไหนที่ต้องปรับพัฒนานะคะ ก็จะมีผู้ปกครองบางท่านนะคะ ก็คอมเมนต์กลับมาว่าขอบคุณที่คุณครูใส่ใจ แล้วก็จะให้น้องพัฒนาการอ่านการเขียนต่อไปค่ะ สุดท้ายนะคะ สมุดเล่มนี้ก็จะชื่อว่าสมุด Interactive Notebook ค่ะ เป็นสมุดที่รวบรวมผลงานของเด็กๆ ง่ายต่อการจดจำ ง่ายต่อความเข้าใจนะคะ เด็กๆก็มีความตั้งใจในการทำผลงาน แล้วก็นำไปแปะลงไปในสมุด Interactive Notebook ค่ะ วันนี้ก็จะมี สาม เรื่องที่จะมารีวิวนะคะ ครั้งต่อไปจะมารีวิวอะไร รอติดตามชมค่ะ สวัสดีค่ะ